ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ บ้านหนองผือนะครับ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆ มากมายนะครับ
และพ่อแม่พี่น้องในตำบลนาหออำเภอด่านซ้าย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายชัยรัตน์ ตียานุกูลมงคล นายกสโมสรโรตารี่เมืองเลย ผู้แทนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน นายวัชรพันธ์ พรหมคล้าย ได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีรับมอบโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความรู้สู่ชนบทครั้งที่ 26
การประถมศึกษา เลยเขต 3ท่านสมาชิกโรตารี่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แล้วก็ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ แล้วก็ท่านคณาจารย์จากม.กรุงเทพ รวมถึงน้องๆทุกท่านครับ
สูงข้างหน้าต้องยกสูงนะฮะ อ้าวหนึ่งสอง
ที่มาเนี่ยนะคะ ก็ 50 คนค่ะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่จบไปนะคะ ก็จะมาช่วยกิจกรรมน้องๆเนี่ยค่ะ รวมแล้วก็ไม่ต่ำกว่า100 คนค่ะเพราะว่า เรารับการสมัครจากเด็กที่สมัครใจที่จะมาออกโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในแต่ละปีค่ะ แล้วก็โครงการนี้มีต่อไปแน่นอนค่ะ ตราบใดที่ยังมีชมรม rotaract
มาถึงเมื่อวานตอนเช้าก็ กรุงเทพน้ำท่วม
จริงๆต้องมีผู้รักษาการแทนนายอำเภอด้วยนะ
ลี้ภัยมาที่นี่นะครับ ไปไหนมาไหนใหญ่โตมากเลยครับเหมือนวังเลยครับข้างบนเพิ่งไปมาไม่กี่วันนะครับ
สโมสรเนี่ยนะครับรวมถึงน้องๆได้มาบำเพ็ญนะฮะ ในเรื่องของก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า สังคม